สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์ครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อ ยี่สิบเจ็ด ปีวิกฤตต้มยำกุ้งนะเศรษฐกิจไทยจะซ้ำรอยไหมนะ มีคนบ่นกันมากเลยครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยแย่นะซบเซาน่ากลัวมาก มีปัญหานู่นนี่นั่นมากมาย ก็อดเปรียบเทียบไม่ได้ว่า แล้วถ้าเทียบกับวิกฤตปี สี่สิบ ย้อนไป ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย จริงๆแล้วสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไง ประเทศไทยเนี่ยจะกลับไปเกิดวิกฤตไหมนะ ซึ่งจริงๆแล้วผมมีข้อมูลจากบริษัทของ กสิกรนะ ซึ่งต้องขอบคุณมากเลยนะครับ เป็นข้อมูลที่เขาสรุปมาแล้วมีประโยชน์เลย อย่างแรกเลยเอาแบบง่ายๆตรงประเด็นก็คือว่าถ้าเราพูดถึงอันนี้คือส่วนท่อนบนนะให้ดูเลยก็คือว่าถ้าเทียบพูดถึงสุขภาพทางการเงินเนี่ยต้องบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยสุขภาพทางการเงินของประเทศไทยเนี่ย ดีกว่า ตอนช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเยอะมากนะครับ จี ดี พี ข้อแรกยังโตอยู่นะครับ ทุนสำรองเนี่ย สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ สมัยก่อน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ดุลบัญชีเดินสะพัดสมัยก่อนเนี่ยขาดดุลการค้านะครับประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเกินดุล เกินดุลบัญชีเดินสะพัดโทษทีครับเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย หนึ่งจุดแปด แต่ก่อนเนี่ยนะครับเรามีหนี้ต่างประเทศเนี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีหนี้ต่างประเทศแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คืออย่างไรสุขภาพทางการเงินเทียบสุขภาพทางการเงินเนี่ยหมายความว่าทุนสำรองเราเทียบกับหนี้ต่างประเทศเนี่ยเราสูงกว่าสิงคโปร์อินโดมาเลเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์แล้วก็อินเดียนะ อันนี้คือข้อดีเลยที่บอกว่าเอ้ยถ้าทุนสำรองเทียบกับหนี้ต่างประเทศเนี่ยประเทศไทยแข็งแรง ทุนสำรองต่อหนี้ต่างประเทศระยะสั้นเออประเทศไทยก็คือ สองจุดหก เท่าอ่ะ ก็ดีกว่าสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียเอออันนี้ก็คือให้ดูก็ก็ดีกว่าเหมือนกัน ถ้าทุนสำรองเทียบกับมูลค่าการนำเข้าเออ เราก็สูงกว่าฟิลิปปินส์เกาหลีใต้มาเลเซียอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดบ่อยมากเลยว่าประเทศไทยจริงๆด้วยสุขภาพทางการเงิน ต้องยอมรับว่าพลังป้องกันเราสูง สิ่งที่เรามีปัญหาจริงๆน่าจะเป็นพลังโจมตีพลังโจมตีหมายความว่าโอกาสที่ จี ดี พี จะโกรธเราจะโตอย่างแรกเลยถ้าเราพูดถึงไปรากฐานเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือว่าที่เราเสียเปรียบก็คือว่าเราเข้าสังคมสูงวัยละ ถ้าเทียบกับ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว สิ่งที่เราเสียเปรียบ ในยุคต้มยำกุ้งเนี่ยสุขภาพการเงินไม่แข็งแรงแต่ว่าเรายังมีวัยทำงานเยอะมันประเทศมันก็ยังขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เยอะถูกไหม แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสังคมสูงวัยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวัยแรงงานก็น้อยลงอ่านี่เป็นข้อแรก ข้อที่สองเนี่ยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเราคงเคยได้ยินมาบ่อยแล้วล่ะประเด็นก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยแต่ก่อนก็จะเป็นฐานผลิตพวกรถเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นถูกไหมครับ เป็นระบบเครื่องยนต์ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีกระแสรถไฟฟ้าเข้ามาเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราเปลี่ยนถ่ายทันไม่ทันเนี่ยมันก็จะมีธุรกิจที่ปรับตัวไม่ทันล้มหายตายจากไปนะครับอันนี้ความเสี่ยงนะแต่ปัจจุบันยังไม่ได้เชนเยอะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีแต่ก่อนมันจะมีฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันฮาร์ดดิสก์มันก็เปลี่ยนไป อของไทยนี่ก็ลดลงหรือว่าแม้แต่พวกอิเล็กทรอนิกส์ที่เราไป support เขานู่นนี่นั่นน่ะ มันก็ลดลง เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็จะมีแต่พวกสินค้าเกษตรอาหารส่งออกอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่อยู่เหมือนเดิมตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันแต่ว่าไอ้พวกสินค้าที่เราเคยส่งออกได้ดีเป็นตัวชูโรงของประเทศไทยที่ไป support เกื้อหนุนเนี่ย มันเริ่มปรับไม่ตามเทรนด์โลก อันนี้ที่หลายๆคนพูดว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างส่วนเรื่องอีกอันนึงก็จะเป็นหนี้ทั้งภาครัฐและก็ครัวเรือนก็สูงแหละนะครับ พอหนี้ภาครัฐและครัวเรือนสูงเนี่ยหมายความว่ากำลังบริโภคมันก็น้อย อ่านึกออกไหม มันก็เลยเป็นลักษณะว่ามันโตยากพอมันโตยากที่หลายๆคนพูดถึงมันก็เลยเป็นลักษณะคล้ายๆ soft landing คล้ายๆต้มกบหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยก็คิดว่าจะเกิดวิกฤตเหมือนต้มยำกุ้งไหมก็ต้องบอกว่า ไม่หรอกมันเกิดคนละมิติกัน อ่าใช่ไหมครับอ่าไม่หรอกก็สุขภาพทางการเงินยังดีแต่ว่า มันก็โตไม่ได้มันก็จะค่อยๆซึมถ้าถ้าตอนนี้มันเป็น soft landing ถ้าเราหาวิธีการแก้ให้มัน ระยะยาวยั่งยืนไม่ได้เนี่ยปัญหานี้มันก็ อันตรายหน่อยแต่อย่างที่บอกจริงประเทศไทยมันก็ไปวางโครงสร้างให้เศรษฐกิจมันไปผูกไว้กับ อี อี ซี อี อี ซี ก็ เริ่มปลายปีหกเก้าสตาร์ทปีเจ็ดสิบกว่ามันจะไปสตาร์ทเรื่อง New S Curve ใหม่มันก็กินระยะเวลานะครับมันก็เลยผูกไว้ตรงนั้นนะ ก็ อันนี้ก็มาเล่ากันนะในขณะเดียวกันก็ขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์ เอ่อเซตด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาต อัปเดตสถานการณ์ที่ เอ่อทิศทางทองคำก่อนพอเราพูดถึงเศรษฐกิจวิกงวิกฤตเลยนะครับขออนุญาตอัปเดตทองคำแล้วก็ อย่างนี้นะครับก็ปัจจุบันนะครับทิศทางราคาทองคำ ในกราฟขวาบนเนี่ยนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าในเงินดอลลาร์เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ในมิติเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้ว เออนะครับหลังจากที่พักฐานตอนนี้ ออกแนวพักฐานแต่ก็ยังจบไม่ชัวร์นะจริงๆถ้าย่ออีกครั้งหนึ่งไม่เกิด new low แล้วขึ้นเนี่ยก็จะ ก็จะยืนยันโอเคจบพักฐานนะส่วนในเงินบาทไทยก็เช่นเดียวกันนะครับเออส่วนเงินบาทไทยก็จะย่อน้อยกว่าสกุลเงินดอลลาร์อยู่แล้วทองคำงั้นทองคำตอนนี้โดยภาพรวมก็อยู่ในช่วงพักฐานแต่เป็นพักฐานเพื่อที่จะขึ้นต่อนะจาก fundamental base นะครับก็ รอติดตามแล้วกันนะก็คิดว่า ช่วงเวลาสะสมก็น่าจะเป็นช่วงนี้สำหรับคนที่ต้องการออมทองเพื่อ ป้องกันเงินเฟ้อนะแล้วก็กระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็เหมือนเดิมอนุญาต tie-in ใครที่สนใจนะสะสมทองคำนะครับเพื่อกระจายความเสี่ยงป้องกันเงินเฟ้อก็ใช้บริการ eFinGo ได้นะข้อดีก็คือราคาซื้อขายดีกว่าสมาคมทองคำนะครับส่วนต่างซื้อขายเนี่ยต่างกันสิบเก้าบาทสมาคมทองคำเนี่ยส่วนต่างซื้อขายต่างกันหนึ่งร้อยบาทเรียกได้ว่าเราซื้อได้ถูกกว่าขายได้ราคาดีกว่านะครับเพิ่มโอกาสกำไรแล้วก็ซื้อขายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเนาะ แล้วก็ซื้อขายได้ทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาททองคำใช้เงินน้อยก็ซื้อได้แล้วก็สะสมครบห้าบาทสิบบาทเนี่ยก็ ไปแลกนะครับทองคำแท่งที่ห้างทองโซ่เซ็งเฮง เยาวราชนะครับ ถ้าใครเห็นได้ดูมิวสิกลิซ่าก็ ห้างทองนั่นแหละ <laughs> นะครับโอเค นะครับต่อมานะครับสถานการณ์อัปเดตเซ็ตนะครับ SET Index ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะเราพูดถึงกราฟซ้ายสุดก็ นะครับเป็นกราฟรายวันนะก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะยังมีโอกาสลงมากกว่าขึ้น อาจจะได้ทดสอบแนวรับ เดิมหรือว่า low เดิมที่เพิ่งผ่านไปไม่นานนะ เออยังไงก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ